หวัดดีค่ะเพื่อน อากาศข้างนอกก็หนาว หิมะก็ลง ก็เลยให้มันเข้ากับบรรยากาศ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Vivi สาระ เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆก็มาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ช่องนี้มีสาระดีดี ดีดีไปกินหิมะมา กับเสียงเพลงนะไปซื้อของมาดูสิ มีคนเอากล่องอะไรไม่รู้กล่องใหญ่ๆมาให้กล่องไม้สวยไหม แล้วก็เอาเขียงแล้วก็สลักชื่อด้วยดูสิ สลักชื่อมากี่ปีแล้วนี่ จะสิบปีแล้วเหรอนี่สองพันห้าร้อยสิบสอง วีวีบวกสเตฟานมาสันเอากึกลิกกึกตังค่ะโอ้เขาสลักชื่อวีวีมาด้วยดูสิ สลักชื่อเขียงเมเขียงเมเขียงไม้ ที่เมืองนอกก็จะทำไม้สวยเนาะ วีวีมีเขียงเยอะเยอะ อันนี้เขียงจากธนาคารให้ เป็นคนชอบ เป็นไม้เป็นตะกร้าแต่ขนาดใส่ผลไม้ก็ตะกร้า หิ้วขึ้นเครื่องก็ตะกร้า มีแต่กระตากับกล้องเขา รักธรรมชาติที่รองถ้วยรองจานก็ไม้ไผ่ อะไรที่ทำด้วยใจยิ่งใหญ่เสมอดูหัวใจสวยไหม มา relax ช่องวีวีนะคะ เราไปช่องที่เขาฟาดฟันว่ามันฟาดเข่าเด้ด่ากันพวกคอนเทนต์ที่ด่ากันมันก็ซีเรียสนะคะ มาพักผ่อนสมองช่องวีวีนะคะ เปิดเพลง relax เพลงอันนี้บำรุงประสาทสมอง <laughs> อะไรคือกล่องใหญ่แท้นี่ ใครเอามาวาง ฝรั่งเวลาเขาของขวัญอุ๊ยอะไรเดี๋ยวเปิดดูไหมนี่ เดี๋ยววิจะมาดูวิธีเก็บความรู้ว่าจะมาทำผลไม้รวมวิธีปอกส้ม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 เดี๋ยว ก่อนจะทำผลไม้รวมดูก่อนว่าใครเอา เขามาทำเซอร์ไพรส์อะไรอุ๊ยเปิดไปอุ้ยอุ้ยคือเฮ็ดกล้องเป็นสลักอะไรนี่ หน้าเทศกาลคริสต์มาสอุ้ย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 ใครเอาอะไรมาให้วีวีอุ้ยปาดเก้าสิบเก้าว้าวอุ้ยว่ามันขวดน้ำปลาไม่ใช่ไวน์นะคะ เทศกาลคริสต์มาสนี้ฝรั่งก็ชอบเอาไวน์มาฝากกันเนาะเป็นไวน์เป็นแชมเปญอุ้ยคือขวดใหญ่ใช่พี่น้อง ขวดสามลิตรสี่ลิตรห้าลิตรก็มีพะนะอุ้ยเดี๋ยวจะไปให้โอ้ยปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน นึกว่าน้ำปลา <laughs> สิเอามาตำใส่บักทั่วนี่ ไปดูค่ะ หัวใจ Vivi สวยไหมหัวใจ หัวใจใส่ดอกไม้ ไปดูง่ายๆจะทำผลไม้รวม Vivi ไม่ค่อยทานพวกของหวานนะพวกไอศคงสครีมไม่ทานวิธีง่ายๆก็คือ เราได้ ไป วิธีปอกส้มง่ายๆง่ายมากไปไหนมีดมาสิ ปอกส้มสิ Vivi สัน Vivi จะปอกส้มให้ดู กล้วยกล้วยกล้วยขอให้สาธุให้มีแต่เรื่องกล้วยกล้วย banana banana นี่ อันนี้ลูกอันนี้ อ๋อ พาดมาโก มาโกเปื่อยแล้วให้นี่มาโกเปื่อยแล้ว ลืมไม่รู้กินบางทีลืมมันก็เน่า ไปสีมาโก กีวีไม่ใช่มาโก มา วิธีปอกส้มของ Vivi อันนี้ส้มชอบทานส้ม อันนี้ ยำก็อร่อยอร่อยนะนี่ แอปเปิ้ล กีวี พยายามมาดูวิธีปอกส้ม ดมก่อนว่ามัน หอมไหมหอมหอม นะคะแค่นี้ แค่ตัดข้างบนออกนะคะ ตัดข้างบนออกแค่นี้ตึ๊บโอ้ย เปลือกส้มนี้ก็เอามา เอาไปทำวางในตู้เย็นมันจะส่งกลิ่นหอมในห้องน้ำนะคะ ก็ทำอย่างนี้เลยค่ะ ซืด ซืด สองเซนนะคะ ซืด ซืด เหมือนปอกส้มโอนะคะเหมือนปอกส้มโอส้มโอก็ปอกง่ายนะ บ้านเราถ้าเราไปปอกส้มโอไปเอาเปลือกส้มโอมาทำเป็นหมวก <laughs> เห็นไหม แค่นี้ตัดข้างบนตัดหัวข้างบน ตัดหัวข้างบนออก แล้วก็ แกะเลยค่ะ ตามรอยที่เรา ง่ายไหมง่ายไหมปอกภายในหนึ่งนาทีว่าสันอ๋อ เห็นไหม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  ง่ายมาก ขีดขีดก่อนเอานั้นหักไปแล้ว นี่ง่ายไหม รวดเร็วทันใจอยู่กับ ฝรั่งเขาต้องทำงานทันใจรวดเร็วเสร็จแล้วค่ะหนึ่งนาที ได้ส้มที่สวยงาม ได้ส้มที่สวยงาม นะคะแล้วก็จะจัดเป็น ใส่ กล้วยเข้าไป อืมหอมมาก เสร็จแล้ววิธีปอกส้มนะ กรีดตรงตัดข้างบนออกแล้วก็กรีดเป็นสองเซนติเมตรแล้วก็ รีดรีดลงมานะคะ แล้ววิวีก็จะตัดกล้วย กล้วยใส่มันจะได้กล้วยกล้วย เราจะเอากล้วยมาตัดรอบอันนี้ไว้ตรงกลาง ปอกภายในหนึ่งนาทีสันเฮ้ย ถ้าเป็นส้มโอนี่เป็นหมวกเดี๋ยววิจะ เอากล้วยมาใส่ทำผลไม้รวมกับ Vivi อุ้ยเสียงอะไร เสียง เสียงเขาโฆษณานะคะ วิธีปอกส้มกับกล้วยไปเลยไปทำกันเลยค่ะ